เดี๋ยววันนี้เรามาทำราดหน้าหมูหมึกกุ้งกินอยู่ที่บ้านง่ายๆจ้า
นี่ผัดไปเลยนะคะ เหลือก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้มาทานวันอื่นได้เลยนะคะ ผัดเห็นไหมคะมันจะไม่ติดกระทะเห็นไหมคุณผู้ชมอ่ะเสร็จแล้วกระเทียมเริ่มหอมนะคะใส่หมูลงไปเลยค่ะหมูหมักหมูที่เราหมักเอาไว้แล้วนะคะใส่ลงไปเลยนี่ซีอิ๊วขาว รสดี เติมน้ำตาลนี่นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะคะน้ำมันหอย น้ำมันหอยต้องมีนะน้ำมันหอยต้องมี มันจะอร่อยตรงน้ำมันหอยนี่แหละ เดือดปุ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 ดเติมน้ำเลยจ้า น้ำแค่ท่วมหมูพอนะคะ
ห้ามคน
ห้ามคนเลยนะตอนนี้น้ำเดือดมากแล้วนะคะกุ้งของเราก็นี่ได้แล้วนะคะ ใส่ให้หมด ค่ะ แล้วรอน้ำเดือดอีกทีหนึ่งนะคะข้างในนี้ก็จะมีทั้งนี่เลยปลาหมึกก็ลวกไว้แล้วนะคะมีทั้งหมู ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกน่ากินมากเห็นไหมราดหน้าของเรานะจะเป็นฮ่องเต้มากขึ้นคือนี่เลย ไข่ไก่ใส่เลยค่ะ
มาก
เนี่ยเห็นไหมคะได้ละเดี๋ยวเราผสมแป้งลงไปเลยค่ะ เดือดอีกทีหนึ่งใส่แป้งละไปเลยแป้งมัน ได้ย่างเหนียวยังอุ้ยน่ากินน่ากินมากแล้วเอาผักที่เราลวกไว้แล้วนะคะมาเลย น่ากินมากเห็นไหมคะมีทั้งกุ้งนะคะหมูหมึกเห็นไหมคะใส่เครื่องฉ่ำๆไปเลยนี่อ่ะทั้งโบใส่ผักไปเลยค่ะ สูตรราดหน้าฮ่องเต้ของเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันได้เลยค่ะฉ่ำๆเนี่ยเห็นไหม กินเลยเนี่ยอยู่บ้านอ่ะเดี๋ยวไปกินกันค่ะปิดไฟละ เสร็จแล้วค่ะก็มาเติมกันได้เลยนะคะ น้ำส้ม พริกดอง เปรี้ยวๆหน่อย นี่น้ำตาลหรือน้ำปลาเนี่ย
น้ำตาล
หรอ
หวานอยู่แล้ว
ปิดไฟหน่อยสิไอ้พัดลมหน่อยสิเดี๋ยวพริกป่นมันแบบ พริกไทย น้ำปลามาหน่อยสิ
กินข้าวก่อน
น้ำปลานิดเดียวพอ
โอ้เราไม่ได้เรียกน้องมากินข้าวเลย
ไปเรียกมาเลยจ้ะ
เดี๋ยวโทรเรียกก่อน
มันตื่นแล้วแหละ เธอเนี่ยทำกินเองได้เยอะมาก เธอดูสิเนี่ยปลาหมึกดูสิชิ้นใหญ่ๆเนี่ยปลาหมึก
เอาน้องเบล
พี่บุ๊กอัดคลิปอยู่แม่
แม่อยากมีส่วนร่วมในคลิปไง อยากไปเป็นไอดอลก็ไม่บอก ปลาหมึกกรอบดี
ฟินมาก
อร่อยมาก หมูก็นุ่ม ปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก ทุกคนสูตรนี้นี่นะ ไปทำกินได้เลยง่ายมาก ซื้อมากินได้ทั้งบ้านเลยจะบอกให้กินได้ทั้งเช้าทั้งกลางวันเลยแล้วได้เยอะด้วย
เหลือเยอะเลยเครื่อง
หัวกุ้ง ปลาหมึกก็ชิ้นใหญ่ๆอ่ะ ชิ้นใหญ่จริงๆเนี่ย แม่หั่นไว้ ครับ
หมูนุ่มมากเลยอ่ะ
ไปซื้อเขาก็แป๊บเดียวแหละแต่ว่าเวลาทำเองมันมีอะไรทำด้วยไง บรอกโคลี ทุกอย่างลวกให้หมดก่อน ผักเผือกอะคุณ
อร่อยไหม
อร่อยมาก ส่งมาละเบลเยียม ตื่นจากบรรทม
น้ำแข็งเบลเย็นยัง
เธอไปตักของเธอเธอไปตักของเธอ
แล้วของแม่อะ แม่เอาใหม่ ไม่เป็นไรตักของเบลได้ไม่มีข้าวเหนียวอ่ะ
อืมในเส้นใหญ่
มีท่านใหญ่ค่ะ
กินเส้นหมี่กันลวกเอา
อุ้ยเส้นใหญ่เยอะแยะไม่ต้องลวกหรอกเส้นหมี่อ่ะ
อยู่ในบ้าน
ขอตัวไปกินก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ